คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
แจกน่ะได้ไหมคนแจกคนแจกคนแจกเหรออ่ะได้ดิไปกินข้าวปะล่ะ <laughs> พี่จิรายุทำตามที่เลนแจ้งได้เลยนะคะแคปหลักฐานเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราส่งหลักฐานให้แอดมินกันไม่แน่ใจว่าพี่เคยมี user ของอันนี้หรือยัง user ของเว็บนี้หรือยังคะ ไม่หลับนะวันนี้ไม่น่าหลับอ่ะเลนลงไลฟ์6 โมงอ่ะเฮ้ยหนุ่มน้อยหลับนะ ยอมใจเลยนะ <laughs> งาบไม่ให้เขาเหรอเอาตัวเองจะเอาปะล่ะ ถ้าตัวเองจะเอาเขาก็ให้ได้ เรนนี่ไม่ค่อยแจกบ่อย <laughs> แต่เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าถ้าตัวเองจะเอาเขาก็เพิ่มให้ได้เดี๋ยวเขาขอไปอ้อนวอนกอดขาแอดมินก่อน แอดมินเรนนี่ขอนะอย่างเงี้ย ขอวันนี้เป็น5 คนนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีคู่แข่ง <laughs> เฮ้ยมาแล้วว่ะ วินนี่อยู่ปะวะวินนี่เขาจะเอากี่หมุนเนี่ยวินนี่ วินนี่เกมแกเข้าแล้วแกจะเอากี่หมุนวินนี่ วินนี่จะเอากี่หมุนวินนี่ ต้องทำไงรู้นะ <laughs> ไปกราบ เอาสิครับ เคยบอกแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมต้องโหดขนาดเนี้ย สิบนะเริ่มเลยนะ เข้าฟรีเริ่มเลยนะ เอา โอ้ยตกเลย เอาสิครับ จริงปะเนี่ยเอาจริงปะเนี่ย บางทีก็ติดคุยเล่นกับคนดูจนงงแล้วว่าเอาจริงหรือเอาเล่น V2 กับ V3 อยู่ตรงไหนครับ เรนนี่จะบอกยังไงดีเนาะ พี่กดเข้าไปหน้าช่องเนี้ยของเรนนี่อ่ะพี่จิรายุเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรน แกงทำเป็นเข้มแข็ง ต่อไม่ไหว ยิ้มจริงๆแป๊บนึงนะ เจอป้าเจอป้ามันจะมีคำว่าช่องอ่ะพี่ ก็คือพี่กดเข้าไปหน้าช่องของเรนนี่ใช่ป่ะมันจะมีเอ้า มันจะมีคำว่าช่องอยู่อ่ะ มันจะมี ไหนวะจะให้ดูยังไงมันมีคำว่าช่องอ่ะพี่แล้วมันก็จะขึ้นว่าเรนนี่ชาแนล เรนนี่ชาแนล V3 เรนนี่ชาแนล V2 อ่ะ V1 ก็คืออันนี้ที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้ เจอแล้วอ๋อโอเคโอเคเลนก็จะทำวิธีไหนดีวะให้พี่เห็นยังไง จบแล้วเนาะเพลงคนดูจบแล้วเนาะ วินนี่วันนี้เกมแกมาว่ะ พี่ตัวจีดด้วยใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวทายไลฟ์แล้วเดี๋ยวแจ้งชื่อเลนกันนะ เดี๋ยวทายไลฟ์เดี๋ยวแจ้งชื่อเลนกันแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งแอดมินกัน เพราะว่าถ้าใครแจ้งไปก่อนอย่างเงี้ยยังไงแอดมินก็ให้รอเลนลงไลฟ์อยู่ดีเลนก็เลยเดี๋ยวรอแจ้งพร้อมกันตอนท้ายไลฟ์ ลด bet เหลือ bet 2แล้วปั่นอีก70หมุนโอเค พี่ภาคินบอกผมขอด้วยคน <laughs> โอเคครับพี่ภาคินโอเคครับ อย่าลืมทำตามกติกานะพี่ภาคินก็คือกดเข้าช่องนี้ใช่ไหมมันจะมีคำว่าช่องอะค่ะกดติดตามเรนนี่ชาแนล V1 V2 V3 แล้วก็เรนนี่ชาแนลเฉยๆด้วยนะทั้งหมดมัน4ช่องอะพี่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ stream นี้กดติดตามเพจ Facebook อะค่ะเพจ Facebook จะอยู่ใต้ stream นี้ค่ะตรง description นะคะแล้วก็เตรียมแคปหลักฐานเอาไว้นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเตรียม แจ้งแอดมินด้วยกัน